สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีมุมมองทางกฎหมายที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกล ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเอาแล้ว วิษณุชี้ พิธาหากถูกศาลตัดสินขาดคุณสมบัติ ผู้สมัครสสต้องเลือกตั้งซ่อมทั้งประเทศ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายวิษณุเครืองามซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดูแลด้านกฎหมายอยู่นะครับ วิษณุได้พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ถ้าหากว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถูกศาลวินิจฉัยเรื่องขาดคุณสมบัติจากกรณีการถือครองหุ้น ITV ทำให้ขัดกับคุณสมบัติการเป็นสสแล้วจะกระทบกับการเป็นนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงการรับรองผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลด้วย อาจารย์วิษณุบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมตอบไม่ถูกหรอกครับเรื่องนี้อยู่ที่ผู้ร้องว่าจะร้องในประเด็นอะไร ถ้าร้องในประเด็นว่าขาดจากการเป็นสสนายพิธาก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นสสก็ได้ หรือถ้าร้องว่าขาดจากความเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังสามารถเป็นสสได้ แต่ถ้าคนร้องร้องทั้งสองเรื่องศาลก็จะวินิจฉัยทั้งสองเรื่อง หรืออาจจะกระทบไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือการรับรองสมาชิกพรรคฉะนั้น อยู่ที่คำร้องว่าจะร้องอย่างไรจะร้องทั้ง3ประเด็นเลยหรือไม่ แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นเลยนะครับเอาทีละประเด็นก่อน คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายเอาไปก่อนอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่ผมพูดแบบนี้ ไม่ใช่มาแนะนำว่าจะต้องร้องอย่างไรผู้ที่เป็นผู้ร้องร้องประเด็นไหนศาลก็วินิจฉัยประเด็นนั้นถ้าร้อง3ประเด็นศาลก็วินิจฉัยทั้ง3ประเด็นครับ ส่วนถ้าหากว่ามีการร้องในประเด็นเรื่องสมาชิกพรรคและจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดหรือไม่เนี่ย อาจารย์วิษณุอธิบายความอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่ทั้งหมด อย่างเช่นในอดีตที่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ซึ่งเป็นภรรยาเก่าของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยไปกาลงคะแนนเอาไว้แล้วมีคนไปถ่ายรูปไว้ เกิดเหตุเพียงแค่คูหาเดียวนะครับ แต่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นโมฆะทั้งประเทศฉะนั้นกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน หากมีการเลือกตั้งซ่อมก็ต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศนั่นแหละครับ